สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้คุณอยู่กับแชงค์888 ในเกม Ragnarok Origin นะครับ สำหรับ Ragnarok Origin ก็เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของ Ragnarok ที่ทำออกมาได้สุดยอดเลยนะครับ เรียกว่า ได้กลิ่นอายของ Ragnarok PC ที่เราเคยเล่นตอนเด็กนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่น Ragnarok เวอร์ชันไหนมาก็ตามนะครับ มาเล่น Ragnarok Origin เนี่ย ระบบเข้าใจง่าย กราฟิกสวยงามนะครับ แล้วก็เล่นง่าย เน้นการเล่นเป็นทีมเล่นกับเพื่อนๆ สนุกมากนะครับ ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ หรือว่าผ่านทางช่องทางนี้เลย สำหรับเพื่อนๆที่ดาวน์โหลดเกมผ่าน Huawei App Gallery นะครับ จะได้รางวัลสุดพิเศษนะ เป็น Speed Candy รางวัล 100,000 Eden Coin แล้วก็ Lucky Candy ไปฟรีๆนะครับ นอกจากนี้ในวันที่ 6 และ 7 พฤษภาคมนะครับ ร้าน Huawei Experience Store ที่เมกะบางนาจะจัดปาร์ตี้ในทีม Ragnarok Origin นะครับ ใครว่างก็ไปเที่ยวที่งานกันได้นะครับ โอ้ เอาละครับ คลิปนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่แสนสดใส วันนี้เป็นวันที่เซิร์ฟ reset ทุกอย่างนะครับ ทั้ง ภารกิจ รายสัปดาห์ แล้วก็ ทั้งการซื้อของในช็อป จะถูก reset ทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ ถ้าใครอยากจะเสี่ยงดวงเนี่ย วันนี้น่าจะเป็นวันที่เหมาะที่สุดแล้วนะ วันนี้ผมซื้อ กาชา ticket ซื้อมา 2 อันนะครับ ซื้อจาก Diamond Shop แล้วก็ซื้อ ตัว Super Pet คูปองนะครับ ซื้อมาได้ 5 อัน จากตัว Diamond Shop เช่นกันนะครับ วันนี้ เราก็จะมากดเสี่ยงดวงกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เติมเยอะเนี่ย ทุกๆวันจันทร์เราอย่าลืมมาเสี่ยงดวงกันด้วยนะ สำหรับใน RO Shop ก็จะมีของต่างๆที่เราซื้อได้ แค่สัปดาห์ละ 1 อัน 2 อัน 3 อัน 4 อันนะครับก็เรียกว่าซื้อได้อย่างจำกัดนะ ถ้าใคร อยากได้อะไรก็ ให้เข้ามาดูใน RO Shop นะครับ วันนี้มันรีเซ็ตทุกอย่างเลย ส่วนผมจะเน้นเป็นการเสี่ยงดวงซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอ๊ะเราจะซื้ออะไรกันบ้างนะMystery Shop ตัวนี้ ก็มีของดีเช่นกันนะ นี่นี่นี่เป็นใบสุ่มสัตว์ คูปองการ์ด 120เหรอ อันนี้ 150 ใช่ป่ะ ซื้อสักหนึ่งแล้วกันเนาะ ชึบ โอ้โห นี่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 ใบสุ่มการ์ด rare ด้วยครับ ใครมีเพชรฟ้าเยอะๆแล้วแจ่มเลยนะ อันนี้เป็นเฟืองในราคา 4,500 เหรอ ซื้อได้ 10 อันก็ 40,000 ซื้อสักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะ ซื้อไปก่อนนะครับ 2 อันจริงๆเฟืองนี่ยังไม่ต้องรีบเปิดนะเรา ค่อยเปิดตอนที่เราเป็น high class ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูอันอื่นกันบ้างนะครับมีอะไรให้เราซื้อกันบ้าง โอเค สุ่มการ์ดสักนิดสักหน่อยแล้วกันครับ เรามีเพชรเหลืออีก 1,800 ใช่ไหมตัวนี้จะเป็น ของจากดันสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าดันอาร์เฟมตัวนี้ เมื่อปลดล็อกชั้นต่างๆเราก็จะได้ มาซื้อของในอาร์เฟมช็อปตัวนี้ ซึ่งของในการผ่านรางวัลชั้นต่างๆเนี่ยก็ ค่อนข้างดีเลยล่ะนะหลักๆก็จะมีโมลาคอยนะครับตัวนี้เป็นเหรียญแมวนะ เราจะสามารถเอาเหรียญแมวตัวนี้ไปออฟ หา option พิเศษในอาวุธในชุดเกราะได้นะครับมันเยี่ยมไปเลยนะมี rare card มี Sunshine Kiwi Guild Token Small Flame Eden Coin อีก1 ล้านเดี๋ยวผมจะซื้ออันนี้ไปเปิดให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ทุกๆวันจันทร์เนี่ย เรายังสามารถไปสุ่มประดับเลเวล65ได้ด้วยนะครับเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเลเวล65กันแล้วนะครับบางคนก็70กันไปแล้ว ด้วยการเอาตัว ชิ้นส่วนตัวนี้ กดไปแลกเปลี่ยนแบบนี้เลยครับ ถามว่าชิ้นส่วนตัวนี้มันได้มาจากอันไหนมันได้มาจากการย่อยประดับนะครับกดแบบนี้เพิ่มเติมแล้วก็แยกชิ้นส่วนนี่แหละครับประดับที่เราไปฟาร์มมาทั้งหมด เราก็เอาไปย่อยได้เลยนะครับ แยกชิ้นส่วน นี่ครับเราก็จะได้เป็นชิ้นส่วนตัวนี้มา ชิ้นส่วนตัวนี้ใช้ยังไงล่ะเดี๋ยวเราลองไปกดใช้กันดูนะครับ โอเคมันจะมีกล่องหนึ่งที่ชื่อว่า Accessory Level 65 ที่มี1สล็อตหรือ2สล็อตจำนวน1ชิ้นนะครับ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราซื้อได้แค่1อันเท่านั้นนะวันนี้ เดี๋ยวจะมาลองสุ่มให้หมดเลยนะครับ มีอะไรที่เกี่ยวกับการสุ่ม วันจันทร์นี่แหละเหมาะกับการสุ่มที่สุดแล้วนะ ตอนนี้เพชรผมก็หมดแล้วด้วย Eden Coin เหลืออีก 1.7 ล้าน เอ๊ะเราไปซื้อเพิ่มได้ไหม นี่ครับ แพ็คประจำสัปดาห์ตัวนี้ถือว่าน่าซื้อมากเลยนะครับ นี่ได้ Eden Coin 2 ล้าน ใช้แค่60เหรียญแมวขาวเองนะมันถูกมากเลย ซื้อไปเลยครับเปิด แค่นี้เราก็มีเงินแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มให้หมดเลยนะ วันนี้ก็เกี่ยวกับการสุ่มนะครับ วันจันทร์ทั้งทีมันต้องออกอะไรดีๆแล้วล่ะนะ เอาไปอันแรกก่อนครับ อันแรกเป็น normal card ตัวนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรเท่าไหร่นะ ถ้าออกการ์ดตีเผ่าต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่ถ้าออกการ์ด กีกี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าได้ร่วมสนุก อ่ะเราสุ่มได้ทั้งหมด 5 ครั้งไปดูกันเลย ชึบ อุ๊ย สีฟ้า สีฟ้า โอ้โหตีฟบัก ไปต่อไปต่อ ชึบเฮ้ย สีฟ้าอีกแล้ว ชอนชอน <laughs> ไปกันต่อครับ โอ้โห อันนี้น่าจะแพงอยู่ อันนี้10,000 กว่าเซนี ลูนาติก โอ้โหเว้ย โอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คราคาการ์ดที่เราสุ่มมานะ มันขายได้ใบละเท่าไหร่บ้าง อันนี้ 3,000 อันนี้ 3,800 อันนี้ 17,000 อันนี้ 5,000 อันนี้ 5,300 นะครับ อันไหนที่ไม่ใช้เราก็ขายไปก็ได้นะครับ อันไหนที่ใช้ เราก็ ฝากสมุดไว้หรือว่าเก็บไว้ใช้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะเอาเวกการ์ดก็เอาการ์ดพวกนี้ไปย่อยได้ เอาไปย่อยได้นะครับ เอาชิ้นส่วนการ์ดมา โอเค เรามีอะไรให้สุ่มอีกบ้าง ตัวนี้เป็นกาชา ticket ไปสุ่มกาชากันบ้างนะครับ ได้2ครั้งนะ 2ครั้งก็น่าจะ ก็พอมีลุ้นอยู่ ไป ชิบะดึกกระบึบ อุ้ยสีม่วง โอ้โห อันนี้เหมือนจะมีแล้วหรือเปล่า เอ๊ะมันน่าจะมีแล้วหน้านี้ เป็นส่วนปากนะครับ ไปดูกันต่อ โอ้โห สีฟ้า อันนี้ก็ถือว่าเค็มนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะ เรามีให้สุ่มกันอีก มีหลายอย่างเลย โอ้ นี่ อันนี้เป็นกล่องจากดันสัตว์เลี้ยง ไปลองสุ่มกันดู แล้วก็ที่แน่ๆคือมันจะได้เปิด rare card ด้วย1อันนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไร ชึบ โอ้โห Steam Worm อันนี้ Auto Spell Red Cut น่าจะเป็นของพวก Assassin นะครับ เช็คราคากันหน่อยนะเท่าไหร่ 35,000 โอ้โหการ์ดใบนี้ นะใบนี้ถือว่ามีราคาสูงแล้วล่ะนะ อันนี้เป็น premium card premium card นะครับการ์ดที่ราคาแพงๆเนี่ยก็จะ อยู่ในภาพพวกนี้นะครับมีการ์ดด้วงมีการ์ด Hydra มี Skeleton Worker มีวัว ผมได้วัวไปแล้วใบหนึ่งนะ Archer Skeleton ทั้งหมดนี้ถ้าประมูลกันราคาไม่ต่ำกว่า 200,000 เซนีนะ โอเคไป หนึ่งใบก็พอได้ลุ้น เอาละครับ ชิบะกระดึบโอ้โห สีม่วง โอ้โหการ์ดเวอร์ลิต <laughs> โอ้โห เอ๊ะเหมือนจะไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะ เลือด 3% SP 4% มาลองเช็คราคาขายกันดู ราคาขาย 13,000 อ๋อก็ได้อยู่แล้วมั้ง ได้อยู่นะครับได้อยู่ โอเค Super Pet คูปองอันนี้เป็น คูปองสุ่มสัตว์เลี้ยงระดับ Legendary นะหรือว่าพวกสัตว์ในตำนาน สัตว์แดงนั่นแหละครับ ไปสุ่มกัน ทีละอันแล้วกันเนาะ ชิปดึกกระดึบดึบดึบสีม่วงโอ้ยสีทอง ไอ้เฮ้ยตกใจหมดก็โธ่ อ๋อถ้าเป็นสัตว์แดงมันคือสีแดงนี่หว่า โอ้หัวใจจะวาย เอาละครับ วันแห่งการสุ่มวันแห่งการสุ่มจริงๆนะ สีม่วงมาริโอเน็ต เหลือ5ใบ ไป ชิบดึกกระดึกฮึบฮึบ โอ้ย เอาไปกันต่อ อุ้ยลูนาติกอีก2ครั้งอีก2ครั้งครับถ้าเกิดโชคดีเนี่ย จะได้สัตว์สีแดงนะเป็นตัวอะไรก็ตามแต่ก็ดีทั้งนั้นแหละครับทุกตัวเก่งหมดเลยนะ ฮึบโอ้โหลูนาติกอีกแล้ว อันนี้สีม่วง Desert Otter อันนี้สุ่มได้2ครั้ง โอ้ตัวนี้ผมใช้งานด้วย Volcano Blue Dog สวยครับสวย ถือว่าดีเลยล่ะครับ โอเคครับ มีอะไรให้เราสุ่มต่ออีกบ้างล่ะครับเนี่ย อ่ะ ตะกี้เราไปแลกกล่องประดับมานะครับ เดี๋ยวมาดูนะ แลกกล่องประดับมาจะได้ประดับอะไร โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าเกลือนะ ถ้าโชคดีเนี่ยก็จะได้ประดับ2รูนะครับ เพื่อนๆเรา ในกิลก็ได้กันมาหลายอันแล้ว โอเค ดูเหมือนเราจะได้เหรียญออฟแมวมาด้วยนะครับ เหรียญออฟแมวมาด้วย แล้วก็มี Eden Coin เรามีพอสำหรับการออฟแมวแน่นอนนะ สำหรับ ตัวออฟแมวเนี่ย เราก็จะออฟได้ตอนเลเวล 60 กันนะครับ กดตรง อาวุธหรือว่า ชุดเกราะก็ได้นะครับ กดคำว่า Enchanting ตัวนี้ แล้วก็มีเหรียญอยู่ทั้งหมด 251 เหรียญนะ มันก็พอได้ลุ้นอยู่นะครับ มา ตอนนี้เสื้อเราได้ออฟ Shining แล้วนะ Shining Level 2 เลือด 6% รับพิวแรงขึ้น 5% อันนี้เป็น Shining Level 1 เลือด 4% รับพิวแรงขึ้น 4% อันนี้ถือว่าโหดมาก สำหรับสายแท้งนี่ชอบเลยครับ รองเท้าก็ได้ Shining Level 2 เลือด 6% รับพิว 5% ครับ ประดับก็เช่นกัน ประดับเราก็ ตัวนี้ถือว่าได้ออฟตรงสายเลยแหละนะ Fighting Spirit Level 2 ได้ damage ตีใกล้ 6% แล้วก็ ATK 20 ออฟรองก็สวยมาก ส่วนประดับข้างนี้ อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันยังไม่ได้ออฟตรงสายหรือว่าไม่ได้ออฟพิเศษนะครับ ก็ ออฟที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็พอใช้ได้นะ แล้วก็อาวุธด้วย อาวุธเนี่ย เราได้ออฟ ที่เรียกว่าพอใช้ได้แล้วกัน แต่ว่ายังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับเราอยากได้ Fighting Spirit ตัวนี้นะ damage เพิ่ม 6% เลย ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เช้าวันจันทร์แบบนี้เราต้องโชคดีอย่างแน่นอนนะ ออก Fighting Spirit หน่อย เลเวล 1 ก็ยังดี เอาละครับ มาดูกันดีกว่า มีทั้งหมด 250 กว่าเหรียญ ก็พอได้ลุ้นนะ ชึบ MATK โอ้โห เอจิ3ทั้งแถบ อันนี้ไม่ตรงสายเลย อุ้ย Fighting Spirit เพิ่ม damage เพิ่ม damage 4% โอ้โหอันนี้ตรงสายครับโอเคแล้วเลเวล1เลเวล1นี่ดีนะ ดีแล้วครับดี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 มัน โอ้โหตีใกล้ตรงๆเลยครับ 4% นะ สวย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  ถึงมันจะเป็นเลเวล1แต่มันก็ถือว่าเพิ่ม damage ได้เยอะเลยครับ เพิ่มได้เยอะเลยนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ ยังไม่ได้ออฟพิเศษคือตัวนี้ โอ้โหวันจันทร์ที่มันดีจริงๆผมรักวันจันทร์ที่สุด รักวันจันทร์ไม่หยุดเอาไปกันต่อ เช้าวันจันทร์แบบนี้อย่าลืมมาสุ่มกันนะผมบอกเลยว่ารวยแน่ๆมาดูประดับตัวนี้นะครับประดับตัวนี้ก็ ยังไม่ได้ออฟพิเศษ อย่างที่บอกแหละ ขอเป็นแค่ Fighting Spirit เลเวล1ก็พอแล้ว เลเวล2ก็ยิ่งดีนะ แต่เหรียญจะพอไหมเนี่ย โอ้โห Legendary Bow ตัวนี้เป็น Range Attack นะครับเป็น Damage ตีไกลนะยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ โอ้แต่ก็ไม่เป็นไรครับออฟอื่นของเราทั้งตัวเนี่ยมันได้ออฟตรงสายหมดแล้ว เหลือแต่ตัวนี้อันเดียว เหลือแต่ตัวนี้อันเดียวนะครับ ชึบ โอ้ขี้ทั้งแถว ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ เอาละครับเหลือประมาณ12ครั้งสุดท้าย อุ้ยโอ้โห <laughs> Magic Damage โอ้ my god ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ คิดซะว่าวันนี้ก็อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โห คนบ้าอะไรมันจะไปดวงดีขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้โห Fighting Spirit อีกแล้วโอ้โห Melee Attack เป็น damage ตีใกล้ 4% นะ โอ้ย save ด่วนเลยครับ save ด่วนเลย โอ้ย คนบ้าอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ครับเนี่ย สำหรับเกมนี้เราสามารถเปลี่ยนออฟรองได้นะครับ แค่เราไปกด ล็อกออฟหลักไว้ก่อนนะ ล็อกออฟหลักไว้ก่อนแล้วก็ ค่อยไปออฟรองเพิ่มนะครับมันจะใช้หินตัวนี้นะบางคนก็ไม่รู้อีกว่า หินตัวนี้ได้มาจากไหนครับเนี่ยหินตัวนี้ก็ได้มาจาก shop ต่างๆนะซึ่ง การได้มานั้นก็อาจจะต้องเสี่ยงเหรียญแมวขาวครับ แต่ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมอยู่นะครับ โอ้สำหรับกิจกรรม Millie Kitchen ตัวนี้นะครับ ก็จะ ให้เรากินอาหารประเภทต่างๆนะแล้วก็จะได้ รางวัล แบบต่างๆนะครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องกินทุกอย่างก็ได้นะ อย่างกินอาหารประเภทแรกตัวนี้ Beef Gourmet มันก็จะมีโอกาสได้รับเฟืองทอง แล้วก็ตัวนี้ได้รับการ์ด fragment โอ้สำหรับอาหารตัวที่ชื่อว่า Beef เลนแดงตัวนี้ครับ มีโอกาสได้รับ รางวัลหายาก Binding Stone ตัวนี้แหละ เอาไว้สำหรับการออฟแมวนะครับ เราสามารถล็อกออฟพิเศษไว้ได้ แล้วก็ หาแค่ออฟรอง ซึ่งอาหารตัวนี้ไม่ใช่ว่าเรากิน 1 ครั้งมันจะได้หินเลยนะ มันเป็นการสุ่มนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรากินทีละ 5 ไอ้ ใบกินอาหารฟรีเนี่ยก็จะมีแจกจากหลายที่เลยแหละนะเราได้มาจากการล่าบอสนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกินทีละ 5 อันดูฟรึบ ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บลึกจึ๊ก โอ้ได้มา 2 อันเนี่ย เฮ้ยได้มา 2 อันมันเพียงพอไหม เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนออฟแมวกันดีกว่า มาลองดูครับมาลองดู เราออฟได้ Fighting Spirit ใช่ไหม MATK บวก 17 ไม่ดีเท่าไหร่นะ ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ เราจะเปลี่ยนออฟรองให้หมดเลย ล็อกออฟหลักไว้ก่อน ล็อกไว้เลยครับ ชึบ แล้วก็ไอตัว Binding Stone ตัวนี้เราได้มาแล้ว คราวนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนออฟรองได้แล้วมาดูกันนะครับว่า มีอยู่ 2 เม็ดเนี่ยมันพอไหม ไปกันเลยดีกว่าไป โอ้ อันนี้มันโอเคนะเนี่ยออกเป็น ATK ทั้ง 2 อย่างเลย โอ้สวยสิครับอย่างนี้ โอ้โหดวงดีจัดเลย ง่าดวงดีครับดวงดี ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เราต้องออฟอีกนะ กดล็อกไปเลยครับ ครั้งเดียวมันจะได้จริงๆเหรอครับเนี่ยโอ้โห เอาไปกันต่อไปกันต่อ ชบดึกึบ โอ้โหอันนี้ ไม่สวยเลยนะ โอ้ไม่สวยไม่สวยครับ ไม่ดีเลย อย่างนี้เราต้องไปกินอาหารเพิ่มซะแล้ว เป็นอาหารตัวนี้ เลนแดง beef เลนแดงแปลว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆคือมันได้หิน Binding Stone ด้วยก็กินมันเข้าไปครับกินมันเข้าไป ชึบขอสักเม็ดเถอะ โอ้โห ไม่ได้โอ้โห อย่างน่า โอ้โห ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะเรามีเงินเซนีอยู่ ใช้ไปเลยครับเพื่อให้ได้หินตัวนั้นมา ก็ต้องเสี่ยงกันนิดนึง อุ๊ย อุ๊ยหมดไปทีละหมื่น โอ้ได้มาเม็ดหนึ่งครับได้มาเม็ดหนึ่งโอเค ค่าใช้จ่ายก็หนักหน่วงเหมือนกันนะ แต่การเปลี่ยนออฟ ในประดับก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ค่อนข้างคุ้มค่าเพราะว่าถ้าได้ออฟดีๆมาแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยแม้จะเป็น Fighting Spirit Level 1 ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับไปดูกันใหม่ 1 2 3โอ้โหอันนี้ก็ไม่ตรงสาย โอ้น่าจะต้องกินอีกสักทีนะ โอเคโอเค มันเริ่มจะร้อนๆละ ชึบ 10,000 ขออีกสักเม็ดเถอะเพื่อน อุ๊ยโอ้โหได้มาครับได้อยู่ เลทออกถือว่าไม่ยากนะไม่ยากนะครับ ตัวนี้สินะ โอเคไปดูกันเลยดีกว่าขอแบบว่าออก ATK สักหน่อยก็ น่าเก็บไว้แล้วครับ 1 2 3โอ้โหอันนี้หนักเลยโอ้โห โอ้อันนี้หนักเลยครับ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ความหวังยังมีนะถ้าเงินเรายังมี โอเคไป อุ๊ยได้มาอีก1เม็ด วันนี้มันเป็นวันแห่งการสุ่มจริงๆนะเนี่ย เอาละครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ชึบล็อกไว้ ขอ ATK สัก1ออฟก็พอใจแล้วล่ะวันนี้1 2 3โอ้ฮิต6เด็ก3คี4พอๆกันนะเดี๋ยวยังไม่เซฟแล้วกัน โอเคโอเค เอางี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มกันแค่ครั้งสุดท้ายละ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ย ก็ถือว่า มันยังไม่ใช่วันของเรานะ ขออีกสักเม็ดได้ไหม เงินจะหมดแล้ว ชึบ อุ๊ย ทำไมไม่มา อุ๊ยอุ๊ย โอ้ทีละ3เม็ด ได้3เม็ดครับ3เม็ด ก็ถือว่าสวยอยู่ Enchanting ไปเลยครับ3เม็ด3เม็ด ขอ ATK สักอันหนึ่งเถอะ1 2 3 อุ้ย โอ้โห ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ โอเค ไม่แย่ครับ ไม่แย่ ได้ ATK เพิ่ม ก็โอเคแล้วล่ะนะสำหรับ ออฟตัวนี้ สำหรับวันจันทร์เนี่ยมันดีไปหมดทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ มันโชคดีจริงๆเลยนะครับเนี่ยมันเป็นวันที่สุดยอดไปเลยนะ <laughs> โอ้วันนี้มันโชคดีเป็นบ้าเลยนะ เป็นวันจันทร์ที่สุดยอดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันเนาะอย่าลืมไปลองสุ่มกันดูนะครับ แล้วก็ใครที่เลเวล 70 แล้ววันนี้ก็น่าจะได้เปลี่ยน high class กันแล้วนะครับ ยังไงก็เล่นเกมให้สนุกนะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปสุ่มอะไรกันต่อนะ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ โอ้บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้